เป็นยังอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ข่อยบ่
มากินหมากตะลิงปลิงจ้ะ
เขาจะฝากเงินไปโอนเงินเขา
ไปออกมาเป็นปลามาใหม่ลูก
แต่ละนางแซ่บบ่จ้ะแซ่บบ่
แซ่บหลายเด้อ
แซ่บบ่พี่เขีย
แซ่บ
กินโซ่นะกินโซ่นะเอาแบบท่าแซ่บแซ่บ กินนะ บี
บ่มีที่เราพัน
ดีมา
อย่าเออเห็นอยู่เราจะเอาบ่ล่ะ
อุ้ยจะไม่ส่ง
อยาก
เอาบ่ล่ะ
สมจนแบบ
จักบาท
อย่ากินหน่วยใหญ่
อุ้ย
สมพอดี
บ่จักกล่องวะ
ยังผสมให้
มาจ้ะ
กระดาษมันบ่มีออกหรอก
เฮีย
บี
ติดฝุ่นน้ำผงฝุ่น
โอ้
เห็นเฮียเสียของคุณ
เอาทิชชู่มาเซ็ตให้นะ
ไม่เพิ่ม